วันนี้จะพามานอนพูลวิลล่าสระบัวที่ Wyndham Huahin ปราณบุรีที่พักที่เน้นความเป็นธรรมชาติ
เป็น
แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆมีโซน
มี
activity ด้วย อย่างเนี้ยก็เป็นกิจกรรมยิงธนูสนามแบดสนามเทนนิส
มี
สนามฟุตซอลและลานสเก็ตบอร์ดด้วยมาถึงล็อบบี้เช็คอินแต่งสไตล์ไทย
มา ตก
มีโซนที่นั่งพักผ่อน ดูร่มรื่นเข้ากับสระบัวมากๆ ส่วนโถงทางเดินตรงเนี้ยบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยเวอร์ค่ะ
ปะ
ห้องที่เราได้วันนี้จะเป็นห้องเบอร์ 221 นะคะ เข้ามาด้านในบอกเลยห้องสวยถูกใจมากขนาดห้องกำลังดีประตูกระจกที่มองเห็นสระว่ายน้ำกับอ่างบัวได้เลยมาจะเป็นมุมโต๊ะกับกระจก
ข มี ถัด
มีโซฟาน่านั่งมากๆ
มี
และตู้เสื้อผ้าพอเปิดปุ๊บไฟก็ติดปั๊บเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบสำหรับมินิบาร์
สับ
มีเครื่องทำกาแฟแบบแคปซูลและชุดชากาแฟให้ฟรี
มี
ส่วนเครื่องดื่มในตู้เย็นอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะอ๋อและที่นี่เขายังเป็น
ส่วน อ้อ
pet friendly ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยจ้า
ที่
เออ มันดีไปอีก มาต่อกันที่โซนห้องน้ำห้องน้ำสะอาดมาก
ห้อง
แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เลยประตูที่เปิดออกไปด้านนอกโซนสระว่ายน้ำได้เขาก็ยังมีประตูหลังอีก
มี และ
โอ้ยซอกแซกมากๆเลยค่ะ นี่ทุกคนอ่างบัวสวยเนอะโซนนี้เขาก็มีศาลากับ
และ
sofa bed ให้นั่งพักผ่อนชิลๆด้วยนะสำหรับราคาห้องพักโซนพูลวิลล่าห้องนี้เราได้มาในราคา
ห้อง
5,670 บาทราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วค่ะ
ละ